ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ r แทนเซตของจำนวนจริง ถ้า f เป็นฟังก์ชันจาก r เป็นไป r โดยที่ f diff diff เท่ากับ หก x บวก สี่ สำหรับทุกจำนวนจริง x และความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ที่จุด สอง สิบเก้า มีค่าเท่ากับ สิบเก้า อยู่ แล้วโจทย์ถามหาว่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ โอเคนะครับ พี่แบงค์บอกว่าตอนนี้เรารู้สมการว่า f diff diff x มีค่าเท่ากับ หก x บวก สี่ แต่โจทย์อยากจะหา เอฟ หนึ่ง นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วพี่แบงค์ควรจะ integrate กลับไป integrate หนึ่งครั้งทำให้ diff หายไปหนึ่งรอบ ดังนั้นข้อนี้ถ้าพี่แบงค์ integrate f diff diff x dx มันก็มีค่าเท่ากับ integrate ของ หก x บวก สี่ dx ซึ่งถ้าเรา integrate มาตัวนี้ก็เลยกลายเป็นฝั่งซ้ายมือกลายเป็น f diff x นะครับ ฝั่งขวามือ หก x integrate ขึ้นมากลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็น หก x กำลังสองส่วน สอง ตัวยกกำลังต้องเพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ บวกกับ สี่ x integrate ค่าคงที่ได้ค่าคงที่คูณ x แล้วก็ต้องมีตัวค่าคงที่ในการ integrate เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์เอาแม่ สอง ตัดกับเลข หก ตัวนี้ไป ตัวนี้เหลือ สาม ดังนั้น f diff x ที่พี่แบงค์มีอยู่ ก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม x กำลังสองบวก สี่ x บวก c โดยปกติเวลาที่เราอยากจะหาค่าคงที่ตัวนี้ มันจะต้องมีคู่อันดับใดๆมาให้ พี่แบงค์ลองมาแปลคำหมายของตัวนี้ ถ้าความชันของเส้นโค้ง ถ้าความชันของเส้นสัมผัส ที่จุด สอง สิบเก้า มีค่าเท่ากับ สิบเก้า แปลว่าความชันตัวนี้ครับ มันคือ สิบเก้า ถูกปะ ตอนที่ x คือ สอง นั่นหมายความว่าความชันปกติก็คือ f diff x ถูกปะครับ แต่ตอนนี้คือ f diff สอง มีค่าเท่ากับ สิบเก้า นี่คือความหมายที่พี่แบงค์แปลมาได้อันหนึ่ง ความหมายที่สองก็คือมันผ่านจุด สอง กับ สิบเก้า แปลว่าถ้าผ่านจุดมันก็คือ เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ สิบเก้า นี่คือการแปลความหมายของประโยคประโยคเดียวเนี่ยนะครับ โอเค ทีนี้ในเมื่อพี่แบงค์รู้แล้วว่า f diff สอง มีค่าเท่ากับ สิบเก้า พี่แบงค์เอา สอง กับ สิบเก้า ลงมาแทนค่าในสมการ f diff x จาก f diff สอง เท่ากับ สิบเก้า ดังนั้น สิบเก้า เลยมีค่าเท่ากับ สาม คูณ สอง กำลังสอง บวกด้วย สี่ คูณ สอง บวก c โอเค เรามาคิดเลขกัน ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น สิบเก้า สาม สองคูณสองกำลังสองได้ สี่ สี่คูณสามได้ สิบสอง สี่คูณสองได้ แปด ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบ บวก c มีค่าเท่ากับ สิบเก้า c เดียวเลยมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง พี่แบงค์เลยสามารถระบุได้ละว่าเพราะฉะนั้น f diff x ของพี่แบงค์กลายเป็นอะไรครับ f diff x ก็เลยกลายเป็น สาม x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่ง โอเคไหมครับ ทีนี้ แต่จริงๆเราอะเราอยากได้อะไรอยู่ เราอยากได้ถึง f เลยใช่ไหม งั้นแปลว่าพี่แบงค์จะต้องเอาข้อมูลที่เขาให้มามา integrate ต่อถูกปะจากการที่เรารู้สรุปแล้วเรารู้ว่า f diff x มีค่าเท่ากับ สาม x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่ง ถ้าพี่แบงค์มา integrate ต่อ integrate ของ f diff x dx integrate เพื่ออะไรนะ integrate เพื่อให้มันกลายเป็น fx ธรรมดา ฝั่งนี้ integrate สาม x กำลังสองกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น สาม x กำลังสามส่วนสามบวกกับ สี่ x กำลังสองส่วนสองลบ x บวก d dog ละกันอ่ะ ค่าคงที่พี่แบงค์จะสังเกตว่าไม่ใช้ตัวแปรตัว c เหมือนเดิมนะครับ ต้องใช้ตัวอื่นเพราะในหนึ่งข้อค่าคงที่ต้องเป็นคนละตัวกัน โอเค จากข้อมูลตัวนี้พี่แบงค์รู้มาว่า เอฟ สอง เท่ากับ สิบเก้า พี่แบงค์เอาคู่อันดับ เอฟ สอง เท่ากับ สิบเก้า ตัวนี้ลงไปแทนค่า ก็เลยกลายเป็น สิบเก้า มีค่าเท่ากับ สาม คูณ สองกำลังสาม หารด้วย สาม บวกกับ สี่ คูณ สองกำลังสอง หารด้วย สอง ลบกับ สอง แล้วก็บวกกับ d dog อืมเมื่อกี้พี่แบงค์ลืมตัดเลขเนาะอ่ะมาค่อยมาตัดตอนนี้ละกัน สองตัดสามเอ่อสอง สองตัดสี่ก็เลยกลายเป็น สอง ตอนนี้ก็กลายเป็น สิบเก้า เท่ากับ แปด บวกกับ สองกำลังสองได้ สี่ สี่มาคูณ สอง ตัวที่ตัดมากลายเป็น แปด ลบ สอง บวก d dog ก็เลยกลายเป็นว่า สิบเก้า เท่ากับ แปด บวก แปด ได้ สิบหก สิบหก ลบ สอง เหลือ สิบสี่ บวก d dog d dog ก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์เลยสามารถสรุปได้ว่า fx มีค่าเท่ากับ เมื่อกี้ตัวนี้ สาม ตัด สาม ได้เนอะ สอง ตัด สี่ เหลือ สอง นะ ก็กลายเป็น x กำลังสามบวก สอง x กำลังสองลบ x บวก ห้า ก็คือพี่แบงค์เอาตัว d dog ที่หาได้เมื่อกี้มาแทนค่าลงไปในนี้นะครับ แต่โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา เอฟ หนึ่ง โอเค ถ้าถามหา เอฟ หนึ่ง งั้นเราก็เอา หนึ่ง ลงไปแทนค่า เอฟ หนึ่ง ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งกำลังสามบวกสองคูณหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งบวกห้า ก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวกสองลบหนึ่งบวกห้า ก็เลยตอบ เจ็ด ครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ด